ส่วนตู้คันนี้ก็คือวิ่งงาน Seven มาก่อนเนาะ อ่า ก็คือวิ่งงานส่งของ Seven มาก่อน ก็สภาพก็จะประมาณนี้เลย ตู้ก็จะเป็นสแตนเลสเลยนะครับ นี่สแตนเลส ย้ำนะครับ ลบสูงสุดได้ สิบแปด องศาเลยเนาะ ก็คือเย็นๆหนาวๆกันเลย ก็ราคาคันนี้นะครับ สงวนอยู่ที่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองครับ ก็วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มารีวิวกันอีกแล้วเนาะ ก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนี่ อ่า หกล้อตู้เย็นนะครับ ไม่ได้มาบ่อยๆนะ คันนี้เป็นหกล้อตู้เย็นเลย เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหน้ากันก่อนเลย คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น ISUZU NQR หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเนาะ ปี ห้าหก ครับ อ่า ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยเนาะ เดิมๆเลยครับ ไม่ได้ตกแต่งไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือมายังไงขายอย่างนั้นเลยเนาะ ประมาณนี้ สภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหม แอร์ก็คือเย็นๆเลย น้ำหยดเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวรถของเจ้าหกล้อคันนี้แล้วเนาะ สภาพภายในก็คือเดิมๆครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานเนาะ มีเบาะขาดบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วก็คือยังโอเคอยู่นะครับ สามารถวิ่งงานได้ต่อเนาะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์เดินเกียร์ธรรมดาเดินหน้าหกสปีดครับผม อ่า ประมาณนี้ เบรกมือก็ยังตึงๆอยู่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเปิดตู้เย็นข้างหลังเนาะ คันนี้นะครับ คันนี้ติดลบสูงสุดได้ สิบแปด องศาเนาะ สำหรับตู้เย็นนี้ก็ติดลบสูงสุดได้ สิบแปด องศาเลย ส่วนวิทยุอะไรก็ยังใช้งานได้นะครับเนี่ยเราเห็นไหม อ่า ใช้งานได้เหมือนเดิม แอร์เอออะไรเย็นปกติ ก็จากน้ำแอร์ที่หยดเนาะก็ยังใช้งานได้ พวงมาลัยก็เดิมๆเลยครับ ไม่มีร่องรอยขาดหรืออะไรเลย ส่วนหน้าไมล์ก็จะเป็น ห้าแสนแปดหมื่น โลเนาะ ประมาณนี้สำหรับปี ห้าหก วิ่ง ห้าแสนแปดหมื่น โล ส่วนเก๊ะอะไรก็ยังสภาพดีนะครับ ที่บังแดดอะไรก็ยังใช้งานได้เนาะ แล้วก็ไฟหัวเก๋งเปิดปิดได้ อ่า ประมาณนี้เจ้าของเก่าต่อแยกมาเนาะ หลังคงหลังคาก็คือสภาพเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีร่องรอยการขาดหรือฉีกเลยเนาะ กระจกก็เป็นมือหมุนนะครับ ปีเก่าก็มือหมุนไปก่อนเนาะ อ่า ประมาณนี้แผงประตูสองข้างอยู่ครบครับ พร้อมใช้งานพร้อมวิ่งงานเลยสำหรับหกล้อตู้เย็นคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรอบรถแล้วก็สภาพตู้กันว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างๆรถก่อนเลย เริ่มที่ยางเนาะ ยางหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ร่องลึกๆเลย คือยางคันนี้สมบูรณ์มากเนาะ สำหรับยางหน้า ส่วนตู้คันนี้ก็คือวิ่งงาน Seven มาก่อนเนาะ อ่า ก็คือวิ่งงานส่งของ Seven มาก่อน ก็สภาพก็จะประมาณนี้เลย ตู้ก็จะเป็นสแตนเลสเลยนะครับ นี่สแตนเลส ยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะครับ อ่า ยางอะไหล่ประมาณนี้เนาะ ยางหลังก็คือดอกลึกๆไม่แพ้ยางหน้าเลย สวยๆเลยนะครับคันนี้ยางเป็นโอตานี่เนาะ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราไล่มาดูที่ตู้กันเลยเนาะ สภาพตู้ครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ ลบสูงสุดได้ สิบแปด องศานะครับ คันนี้ สเปคตู้เนาะ สเปคตู้ความกว้างจะอยู่ที่ สองเมตรสิบสี่ครับ ความยาวก็คือ ห้าเมตรเก้าสิบห้า สูงก็จะเป็น หนึ่งเมตรเก้าสิบห้า ครับ ประมาณนี้ สำหรับสเปคภายในตู้หกล้อคันนี้เนาะ อ่า ย้ำนะครับ ลบสูงสุดได้ สิบแปด องศาเลยเนาะ ก็คือ เย็นๆหนาวๆกันเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ ยางข้างนี้ก็คือไม่ต่างกันเลย ก็คือพร้อมวิ่งงานแน่นอนครับสำหรับคันนี้ เนาะ สภาพตู้ก็คือยังโอเคเลยครับ ไม่มีผุไม่มีอะไรอย่างที่ว่าครับ มันเป็นตู้สแตนเลสเนาะ ก็คือใช้งานแบบทนๆเลย ประมาณนี้เนาะ ใครที่กำลังมองหานะครับ สเปคประมาณนี้แล้วก็รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เนาะ ก็คือฝากคันนี้ไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับสำหรับหกล้อตู้เย็นคันนี้เนาะ ก็ราคาคันนี้นะครับสงวนอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดครับ แอส ไอ เค ยู เอ็ม Corporation หรือจะเป็นเบอร์ติดต่อครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดสาม เก้าเจ็ดเก้าสาม เนาะ ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับผม รอรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเนาะ ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ